บทที่ 19 เก็บหอมรอมริบ ชื่อเสียงของเพชร เรื่องช่วยทางราชการจับผู้ร้ายได้เลื่องลือไปไกล ใครรู้เรื่องก็ชื่นชมยินดี และอยากรู้จักเพชรจึงมาที่ร้านขายอาหารทุกวันจันทร์วันพุธและวันศุกร์ทำให้อาหารขายดียิ่งขึ้น เจ้าของร้านจึงเพิ่มค่าแรงให้เพชรอีก เป็นครั้งละ20 บาท ถึงแม้ว่าใครๆจะพากันนิยมชมชอบเพชร แต่เขาก็ไม่ลืมตัว เคยทำงานขยันขันแข็งอย่างไร ก็ทำอยู่อย่างนั้นตลอดมา นายอำเภอแจ้งให้ลุงทราบว่าทางโรงเรียนจะรับเพชรเข้าเรียนปีหน้า แต่จะทดสอบพื้นฐานความรู้ของเพชรดูก่อนว่าควรเรียนอยู่ชั้นใด เพราะได้ทราบว่าเพชรอ่านเขียนและทำเลขได้มากแล้ว เพชรดีใจมาก เขาเร่งวันเร่งคืนให้ถึงปีหน้าเร็วๆ มานะปิติ มานีและชูใจ ตลอดจนเพื่อนๆทุกคนดีใจมากที่เพชรได้รับเกียรติจากทางราชการเป็นบำเหน็จความดีของเขา และยิ่งไปกว่านั้นเพชรจะได้เรียนหนังสือที่โรงเรียนเดียวกับพวกเขาด้วย ตั้งแต่ปิติรู้ข่าวเกี่ยวกับเพชรทุกเย็นเลิกเรียนแล้ว เขามักจะไปนั่งใต้ต้นพิกุลข้างจอมปลวกในสวนหลังบ้าน ตาเหม่อลอยเฝ้าคิดแต่เรื่องของเพชร เขาลำดับเรื่องราว นับตั้งแต่ลุงของวีระรับเพชรเข้ามาเป็นสมาชิกของครอบครัว วีระช่วยสอนหนังสือให้ เพชรขวนขวายหางานทำจนกระทั่งได้รับการยกย่องว่าเป็นเยาวชนตัวอย่างที่ช่วยเหลือตำรวจจับผู้ร้ายได้ และในที่สุดเขาก็จะได้เข้าโรงเรียน ใครๆพากันนิยมชมชอบเพชร แม้แต่ผู้ใหญ่ก็ชอบอ้างเพชรเป็นตัวอย่างของเยาวชนที่ดี เรื่องของเพชรมีอิทธิพลเหนือจิตใจของเขามาก ทำให้เขาคิดถึงตัวเองว่าตัวเองก็โตมากแล้ว แต่ยายมักจะตำหนิติเตียนเสมอว่าเป็นคนเกียจคร้านนอนตื่นสาย การงานถ้าไม่เตือนก็ไม่ทำ ชอบแต่สนุกสนานเฮฮา และตลกคะนองไม่เป็นเรื่อง ไม่รู้จักช่วยตัวเอง บางครั้งก็เป็นคนพาล ผิดกับคนอื่นที่อยู่ในวัยเดียวกัน พ่อแม่เคยเตือนให้เขาประพฤติตนเป็นคนดี และให้ขยันเอาการเอางาน จะได้เป็นศรีแก่วงศ์วาน ปิติยิ่งคิดพิจารณาก็ยิ่งเห็นว่าตนมีข้อบกพร่องอยู่หลายประการ เรียนหนังสือก็ไม่เก่งและขี้เกียจทำการบ้าน จึงมักถูกครูดุและถูกทำโทษเสมอ ยังไม่มีใครชมเชยว่าเขาทำอะไรดีเลยสักครั้งเดียว เขาตัดสินใจแน่วแน่ว่า จะปรับปรุงตัวเองให้เป็นคนดีตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เมื่อคิดได้เช่นนั้นเขารู้สึกปลอดโปร่งใจจึงกลับบ้าน เมื่อมาถึงบ้านเห็นยายกำลังกวาดหยากไย่ตามเพดานและข้างฝา ปีติรีบช่วยกวาดพื้นอย่างขมักเขม้น จนยายรู้สึกประหลาดใจ ตอนสายวันเสาร์ขณะที่ปีติกำลังล้างคอกหมูอย่างขมีขมัน เพื่อชำระสิ่งโสโครกออกให้สะอาด เขาได้ยินเสียงกระดิ่งรถจักรยานดังกริ๋งกริ๋งจึงเงยหน้าดูที่ประตูรั้วหน้าบ้าน เขาแทบจะไม่เชื่อสายตาตัวเอง ที่เห็นวีระจูงจักรยานสีแดงใหม่เอี่ยม มีป้ายทะเบียนรถเรียบร้อย เพชรเดินตามมาด้วย จึงรีบวิ่งไปดู โอ้โห วีระ ไปได้รถจักรยานมาจากไหน สวยจัง ปีติร้องถาม วีระหัวเราะชอบใจ ฉันเก็บเงินค่าขนมและเงินที่ลุงให้ รวบรวมไว้ซื้อรถได้ วีระตอบ ปีติเข้าไปลูบคลำรถจักรยาน และดีดกระดิ่งเล่นอย่างพอใจ ฉันได้ยินเธอพูดตั้งแต่ปีกลายว่า อยากได้จักรยานสักคัน เธอก็ทำสำเร็จตามที่ได้มุ่งหวังไว้ เธอเป็นคนมีความพยายามและตั้งใจจริง ฉันจะเอาอย่างเธอ ปีติพูด พอดียายถือกระด้งใส่พริก เดินลงบันไดมา วีระกับเพชรก็ทำความเคารพ พอยายรู้เรื่องว่าวีระเก็บหอมรอมริบจนมีเงินซื้อรถจักรยานได้ก็ชมเชย และบอกให้ปีติเอาอย่าง ผมคิดอยู่แล้วว่าจะเลี้ยงปลานิลขาย เอากำไรไปฝากธนาคาร เพื่อให้ได้ดอกเบี้ย พอมีเงินมากๆ ผมจะซื้อลูกม้าสักตัวหนึ่ง เลี้ยงให้มันโต จะได้ขี่ไปช่วยพ่อทำนาแทนเจ้าแก่ ปีติพูด ทุกคนพากันหัวเราะ ยายหันไปชมเพชรว่ากล้าหาญและฉลาด เหมือนพลายชุมพล พวกเด็กๆสงสัยว่าพลายชุมพลเป็นใคร ยายบอกว่าให้ยายเลือกพริกเน่าๆทิ้งและตากให้เสร็จเสียก่อน แล้วจะมาเล่าให้ฟัง วีระจึงบอกว่าเขาจะขี่จักรยานไปตามมานะมาฟังด้วย ปีติกำชับว่าขี่ไปดีๆ เพราะทางขรุขระต้องระวังตะปูจะตำยางรั่ว ส่วนปีติกับเพชรรีบขมีขมันอาสาช่วยยายเลือกพริกเน่าออกจากกระด้ง ยายสอนให้หยิบที่ขั้วพริกไม่ให้เด็ดขั้วออก และอย่าเอามือที่จับพริกไปขยี้ตา เพราะจะทำให้แสบตา ถ้าทำเสร็จแล้วให้ล้างมือฟอกสบู่ให้สะอาดด้วย ระหว่างที่นั่งเลือกพริก ยายพูดว่ายายได้ข่าวว่าคนงานที่เฝ้าเวรยามในคืนที่คนร้ายจะเผาที่ทำการไปรษณีย์ออกมาจากโรงพยาบาลและกลายเป็นคนพิการไปเสียแล้ว ทีแรกผมตกตะลึงคิดว่าเขาตายแล้วเสียอีกเพราะเห็นเลือดอาบไปทั้งตัวดูน่าหวาดเสียวตำรวจบอกว่าอาการสาหัสมากเพราะคนร้ายตั้งใจจะสังหารให้ตายและหมอก็ไม่รับรองว่าจะมีชีวิตรอดหรือไม่เพชรพูด ตอนนั้นเธอไม่กลัวคนร้ายหรือเพชร ปีติถามกลัวเหมือนกันแต่วีระเคยบอกฉันว่าคุณพระคุ้มครองคนทำความดีเสมอและจะบันดาลให้ทำความดีสำเร็จฉันจึงไม่กลัวเพชรตอบ